ก็ขอเจริญพร ญาติธรรมชาว เฟซบุ๊กไลฟ์ ทุกท่าน ในขณะนี้ พระภิกษุ แห่งวัดหนองไม้ ก็ได้ ทำวัดสวดมนต์เย็น ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลำดับต่อไปนี้จะเป็นการศึกษาพระธรรมวินัย เพื่อให้เกิด องค์ความรู้ อันเป็นแนวทาง ไปสู่การปฏิบัติ สำหรับพระภิกษุเองก็ดี สำหรับ ญาติโยมก็ดี นะ ในช่วงเย็น พระอาจารย์จะสอนในแนวของนวโกวาท นะ ในช่วงเช้าพระอาจารย์จะสอนในแนวของ สมถวิปัสสนากรรมฐาน สำหรับเย็นวันนี้ นะ วันที่ 31 มกราคม 2564 ตรงกับวันอาทิตย์ พระอาจารย์ก็จะบรรยายธรรมในหัวข้อที่ว่าด้วยเรื่อง บุคคลหาได้ยาก 2 อย่าง ได้แก่ 1. บุพการี 2. กตัญญูกตเวที บุพการี คือใคร นะเราก็ พอจะทราบกันพอสมควรแล้วว่า นะบุพการีก็คือพ่อแม่ ผู้ให้กำเนิดเรา นะ ผู้ให้ ชาติคนชีวิตคนกับเรา ผู้ให้ ความรักความเมตตาความอบอุ่นกับเรา นะ ถ้า ไม่มีท่านในวันนั้น ก็ไม่มีเราในวันนี้ นะ บุพการี นะก็คือ ผู้มีพระคุณของเรานะ ที่ทำคุณกับเรามาก่อน นะเขายกพ่อแม่เป็นเบื้องต้นแล้วก็ นะเขาจะอนุโลมไปถึง ผู้มีพระคุณอื่นๆด้วยนะ เช่นครูบาอาจารย์ หรือว่า ญาติพี่น้องเพื่อนฝูง นะ คุณพระศรีรัตนตรัยชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ตลอดถึงสัตว์ทั้งหลายที่ให้คุณกับเราตลอดถึงทรัพยากรธรรมชาติด้วย ที่มีพระคุณกับเราก่อน บุพการีแปลว่า บุคคลผู้ มีอุปการะก่อนให้อุปการะก่อน นะ เพราะฉะนั้น การที่ เรา ได้รับ การอุปการะมาก่อน เราจึงต้อง มีความจำเป็นที่จะต้องมี คุณธรรมต่อไปนี้ก็คือ กตัญญูกตเวที แปลว่า รู้คุณและตอบแทนคุณ นะเป็นสองคำรวมกันเป็นประโยคเดียว รู้คุณและตอบแทนคุณ นะจะรู้คุณอย่างเดียวก็ไม่ได้ นะจะต้องตอบแทนคุณด้วยเช่น ลูกทั้งหลาย นะ ระลึกถึงคุณของพ่อแม่ แล้วก็ตอบแทนพระคุณของพ่อแม่ ด้วยประการต่างๆนะมี อาหารยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัย การประพฤติดีปฏิบัติชอบ นะการตั้งใจศึกษาเล่าเรียนประกอบอาชีพ การไม่ติดอบายมุขการพูดจา กับท่านด้วยความเคารพรัก หรือการตอบแทนบุญคุณท่าน นะสรุปแล้วก็คือทั้งทางกายทางใจทั้งทางโลกและทางธรรม นะทางโลกก็ให้ปัจจัยสี่ดังกล่าวแล้วทางธรรมก็ให้ธรรมะท่านพาไปวัดพาไปทำบุญฟังเทศน์ฟังธรรมซื้อ นะซีดีธรรมะไปให้ ซื้อ นะ สื่อธรรมะไปให้อย่างนี้เป็นต้น นะอย่าง พระคุณเจ้าที่นี่ก็นะมีความกตัญญูกตเวทีกับมารดาบิดา นะด้วยการมาบวช และตั้งใจปฏิบัติดีปฏิบัติชอบศึกษาพระธรรมวินัยนั่งกรรมฐานกวาดวิหารลานเจดีย์สวดมนต์ไหว้พระปลงอาบัติฟังพระปาติโมกข์ลงอุโบสถปฏิบัติครูบาอาจารย์เป็นอย่างดียิ่ง นะ ขอกราบนมัสการพระอาจารย์วัด บูรสโน นะพระบัณฑิตเผยแผ่สุรินทร์ นะ นมัสการพระอาจารย์ด้วยความเคารพอย่างสูง เจริญสุขน้องสาวหลีบุญล้อมงามมา นมัสการพระอาจารย์วัดเขา พระนครนายก วัดเขาพระจังหวัดนครนายก นะ ต้อง นะทักทายกันก่อนเดี๋ยวเครื่องมันรันไปแล้วจะไม่ได้ทักทาย นะ ก็ พระภิกษุ นะผู้บวชใหม่ก็ดีผู้บวชเก่าก็ดีนะ ท่านได้ ตั้งใจมาตั้งแต่วันแรก นะ ที่จะบวชเพื่อที่จะทดแทนบุญคุณพ่อแม่ ท่านก็เลยตั้งใจท่องหนังสือ นะ ตั้งใจปฏิบัติสวดมนต์ไหว้พระ ตั้งใจกวาดวัดสะอาดสะอ้าน ทำกิจของสงฆ์เป็นอย่างดี นี่คือ หน้าที่ที่ลูกคนหนึ่งที่จะทำการตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่ด้วยการบวชเป็นพระและปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะ นี่คือข้อที่ยกตัวอย่างให้ฟัง คือการที่ เราระลึกถึงพระคุณของท่านที่ท่านให้กำเนิดเกิดกายสายโลหิตให้ชีวิตเรามาด้วยความยากลำบาก อุ้มท้องเรามาเป็นเวลาตั้ง9 เดือนกว่าจะคลอดออกมาเลี้ยงดูมากว่าจะพูดได้กว่าจะเดินได้กว่าจะ เรียนจบ นะหมดข้าวหมดน้ำไปเท่าไหร่ นะเสียอกเสียใจเสียหยาดเหงื่อแรงกายไปเท่าไหร่ ต้องฝ่าฟันกับอุปสรรคนานานับประการปัญหาเยอะแยะมากมายสุมหัว ที่จะต้องแก้ไข เพื่อให้ลูกนั้น ได้อยู่ดีมีสุขมีการศึกษาที่ดี ดังนั้น ลูกทั้งหลาย ที่ มี สามัญสำนึก มี จิตใต้สำนึกแบ่งเป็นสองส่วนนะสามัญสำนึกคือสมอง นะสมองส่วนบน นะความสำนึกในส่วนของสมอง จิตใต้สำนึก คือสำนึกด้วยจิตวิญญาณ ที่ มีความกตัญญูกตเวที คือระลึกถึงพระคุณของท่านและตอบแทนพระคุณของท่าน ก็จะตั้งใจทำความดี ทุกอย่างที่จะเป็นไปได้ รักษาตนให้อยู่ใน กรอบของศีลห้า ปฏิบัติดี ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาตั้งใจเล่าเรียนประกอบอาชีพ ต้องขออภัยนะ ถ่านหมด นะก็ ว่าจะซื้อ ไม้สายสักตัว นะถ้าใครจะเป็นเจ้าภาพก็แสดงความประสงค์มาได้นะ ไม้สายตัวหนึ่งแล้วก็ ว่าจะซื้อที่ เกาะไม้ นะไม้ลอยสักตัวหนึ่ง เพราะว่าถ่านหมดบ่อยเพราะเราใช้ทุกวัน ก็ นะจะต้อง เป็นผู้ที่ มี ความกตัญญู เมื่อท่านเลี้ยงมาแล้วก็ตอบแทนบุญคุณของท่าน ด้วย ปัจจัยสี่ด้วยธรรมะ นะเลี้ยงกายก็ดีเลี้ยงใจก็ดี นี่คือ ความหมายของกตัญญูกตเวที ทีนี้ท่านยังกล่าวไว้ว่า เป็นบุคคลที่หาได้ยาก ไม่น่าเชื่อ ว่า ท่านจะกล่าวคำนี้และ จะมีความหมายอย่างไงถ้าพระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้แล้วจะต้องมีความลึกซึ้งมาก เพราะถ้าเรามองเผินๆเนี่ย หาไม่ยากหรอก พ่อแม่ก็มีอยู่ทั่วไป ลูกก็มีอยู่ทั่วไปทุกหัวระแหง แต่ ที่มันหายากก็เพราะว่า คุณธรรม ทั้งสองข้อ มันไม่แมทกัน คำว่าแมทเนี่ยมันหมายถึงว่า มันไม่สอดคล้องกัน ระหว่าง ผู้ให้อุปการะก่อนกับผู้ที่รู้คุณและตอบแทนคุณเนี่ย มันไม่สอดคล้องกันในช่วงของระยะเวลาในช่วงของความคิดในช่วงของความประพฤติ ต่างๆดังนั้น มันจึงหาได้ยากเช่น พ่อแม่ เป็นผู้มีพระคุณกับเราก่อน ด้วยการให้ชีวิตให้การอุปการะให้การศึกษาให้ปัจจัยสี่ให้ต่างๆนานาความรักความอบอุ่นเป็นอย่างดี แต่ ลูก จะมีสักกี่คน ที่มีความกตัญญูกตเวที คิดที่จะระลึกถึงพระคุณ และตอบแทนพระคุณของท่าน นะ เจริญสุขโยม พี่ทองพันมะม่วงนะพี่ชายที่แสนดีนะคนนี้ก็มีความกตัญญู นะเลี้ยงดูพ่อ ยัน ลมหายใจสุดท้ายก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนา นะ ก็ จะมีสักกี่คนที่ มีคุณธรรมทั้งสองอย่างนี้ ร่วมกัน หรือว่าอยู่ด้วยกัน บางคน มีพ่อแม่อยู่ แต่ ไม่เคยมีคุณสมบัติอยู่ในจิตวิญญาณเลยไม่เคยระลึกถึงพระคุณพ่อพระคุณแม่ไม่เคยคิดที่จะตอบแทนพระคุณพ่อพระคุณแม่เลย นะ ติดแต่เกม ทุกวันนี้เช้าขึ้นมาก็เกมไม่เคยกราบพ่อกราบแม่เลยนะ หัวถึงหมอนเกมก็อยู่ข้างๆนะโทรศัพท์ก็อยู่ข้างๆกินก็โทรศัพท์นอนก็โทรศัพท์ยืนก็โทรศัพท์นั่งก็โทรศัพท์ ไม่เคยเห็นหัวพ่อแม่เลย นะพ่อแม่ใช้ไปซื้อของเดี๋ยวสินะ พ่อแม่ใช้ล้างจานซักผ้าเดี๋ยวก่อนนะ เล่นเกมก่อน นะ เห็นเพื่อนดีกว่าพ่อแม่ นะเพื่อนมันไม่ได้ให้กำเนิดซะหน่อย นะ แต่ พ่อแม่เป็นผู้ให้ชีวิตกลับไปเห็นความสำคัญของเพื่อนดีกว่า นะวันเกิดเลี้ยงเพื่อนจบปริญญาเลี้ยงเพื่อน นะ กินเมาตีกันไหนได้ เข้าคุกเข้าตารางเพื่อนเพ่นหนีหมด แม่ต้องไปเกาะลูกกงพ่อต้องไปประกัน นะกระตังเพื่อนก็ไม่มี จะไป ประกันได้ไงตัวมันเองยังเอาไม่รอดลงไปมันก็โดนคดีร่วม นะ ก็ไปตีร่วมกันไปเยี่ยมกลุ่มก็โดนด้วย นะเพราะฉะนั้นแล้วไม่มีหรอกไม่มี มีแต่พ่อกับแม่น่ะนะที่ ลูกจะกินอะไร นะ กินอะไรตอนนี้ก็บอกไม่ได้แล้วนะเพราะว่าเขาไม่เอาของข้างนอกเข้าไปเยี่ยมถ้าเข้าไปคุกใหญ่แล้วเขาไม่เอาของข้างนอกเข้าไปเยี่ยมแล้วเขาต้องซื้อของข้างในโอ้และแพงเป็นบ้าเลย เดือนหนึ่งอะ ไปเยี่ยมได้4 ครั้งคิดไปเถอะ นะเดือนหนึ่งก็ตกประมาณ 5,000 6,000 แล้ว ปีหนึ่งเท่าไหร่ ติดคุก10 ปีเท่าไหร่ พ่อแม่ต้องไปเยี่ยมทั้งนั้น นะนี่คือสิ่งที่ ลูกไม่เคยสำนึก ในความกตัญญูกตเวทีเลย มันจึงเป็นสิ่งที่หาได้ยากในสามัญสำนึกของลูกในจิตวิญญาณ ของลูกที่ มีอยู่น้อย โดยเฉพาะสมัยนี้นะ มีอยู่น้อยมาก เพราะว่าขาดการอบรมสั่งสอนเรื่องจิตวิญญาณเรื่องศีลธรรมเรื่องธรรมะ นะ บางทีสอนไปก็สอนไปแบบ ขอไปที นะไม่ได้เอาให้เกิด สิ่งที่ไปปฏิบัติจริง นะ สอนไปก็เพื่อไปเอาใบประกาศ นะจะได้มาโดยสุจริตหรือทุจริตก็ไม่รู้นะ แต่ส่วนใหญ่แล้วทุจริตเพราะพระอาจารย์ผ่านวงการมาแล้วไม่เอานะให้เดือนละ 2,500 ก็ไม่เอาเวลาสอน ได้ นะ อย่าทุจริตนะอย่าคอร์รัปชันนะศีลห้าต้องมีนะแต่เวลาสอบ ให้มันทุจริตซะอย่างนั้น นะและไม่ได้สอนถึงคุณธรรมความดีที่จะให้ไปปฏิบัติต่อพ่อแม่ พูดจาให้ดียังไง สอนให้มันขอไปทีให้มันผ่านไปเดือนเดือนหนึ่ง นะ นั้นเลยไม่เอา ดังนั้นเรา ก็เลยไม่มีสิ่งที่จะให้มันเกิดประโยชน์ขึ้นอย่างแท้จริง เรียกว่าสอนไปตามหน้าที่สอนไปตาม สิ่งที่เขาบังคับมาให้ไปสอนนะไม่สอนเดี๋ยวเจ้าอาวาสเขาก็เล่นงานเขาให้นะไม่สอนนี่ก็ไม่มีตังค์ใช้อย่างนี้เป็นต้น นะ เพราะนั้นแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเด็กสมัยนี้นะไม่ค่อยคำนึงถึงพ่อแม่มันมีมือถือเนี่ยมันเคยดูไหมความกตัญญู ของเด็กที่มีความกตัญญูในคลิปต่างๆไม่เคย รู้แต่ว่าเกมอาจจะเล่นเกมไหนถึงจะดี นะ หนังเรื่องไหน ถึงจะดี นะ ละครเรื่องไหน ถึงจะดี มันรู้หมด แต่มันไม่เคยรู้เลยว่า พ่อแม่อยากจะกินอะไรพ่อแม่อยากจะให้ช่วยงานอะไรพ่อแม่จะนอนตอนไหน นะ พ่อแม่จะนุ่งห่มอะไรมันไม่เคยรู้หรอกนะ มันไปรู้เรื่องของ ดารา นะ จะแต่งกันเมื่อไหร่จะเลิกกันตอนไหน นะ นั่นมันเป็นซะอย่างนั้น เพราะฉะนั้นแล้วมันจึงเป็นไปได้ยาก แต่อีกส่วนหนึ่งลูกบางคนเนี่ยเป็นลูกที่ดี ดีมาก อยากจะ กตัญญูกตเวทีอยากจะระลึกถึงพระคุณของพ่อแม่และตอบแทนพระคุณของพ่อแม่ แต่ เขาไม่มีโอกาสที่จะตอบแทนพระคุณของพ่อแม่ด้วยเหตุต่างๆเช่น พ่อแม่ไม่ได้อยู่กับเขา เกิดมาแล้ว พ่อแม่แยกทางกัน นะไม่ได้อยู่กับตัวเองตัวเองก็อยู่กับตายายปู่ย่าอย่างนี้เป็นต้น นะขอเจริญพรดอกไม้ในแจกันนะ ที่ ไลน์เข้ามา นะพ่อแม่แยกทางกัน ไม่ได้อยู่ด้วยกันอันนี้ เป็นประเด็นที่หนึ่งสอง พ่อแม่ตายจากไปแล้ว คิดแต่กตัญญูก็ยากแหละจะไปป้อนน้ำป้อนข้าวที่ไหนจะไปเช็ดเนื้อเช็ดตัวได้ที่ไหน นะ อย่างพระอาจารย์เนี่ย ก็รู้สึกเสียใจว่ากตัญญูต่อพ่อแม่น้อยไป เพราะว่า นะ เรา เกิดมาก็ ทีหลังแล้วก็ การศึกษาก็น้อยเงินเดือนก็น้อยในสมัยเป็นฆราวาสแล้วก็เกเร เรียนก็ไม่จบ ดื้อด้าน อย่างนี้เป็นต้น แล้วมาตอนหลังคิดได้ก็จะกตัญญูก็ได้นิดเดียว นะพ่อก็ป่วยจนเสียชีวิตไป แม่ก็อยู่ได้มา พอสมควรอายุถึง80กว่าก็ได้ตอบแทนแม่มากกว่า แต่ว่าก็ระลึกถึงพระคุณของท่านทั้งสองจึงตั้งใจบวชและตั้งใจศึกษาและปฏิบัติให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ด้วยการเลี้ยงจิตวิญญาณของท่านนำบุญส่งไปให้ท่าน ดังนี้ นะ เพราะว่า เราเนี่ยอยากจะตอบแทนบุญคุณท่านแต่บางครั้ง ท่านไม่ได้อยู่ให้เราตอบแทนบุญคุณ ด้วยเหตุผลต่างๆดังนี้เป็นต้นมันจึงเป็นสิ่งที่หาได้ยากคือ ทั้งสองบุคคลนะ มันไม่อยู่ แมทกันมันไม่แมทกัน บางทีอยู่ด้วยกันแต่ไม่ได้เคยคำนึงถึง พระคุณและตอบแทนพระคุณของกันแต่บางครั้งไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่อยากจะตอบแทนแต่ก็ตอบแทนไม่ได้ดังนี้เป็นต้น มันจึงเป็นสิ่งที่หาได้ยาก ในสิ่ง ที่พระพุทธเจ้าสอนเอาไว้โดยความหมายดังนี้แล ดังนั้น นะ ขอให้เราทั้งหลาย ผู้เป็น ลูกก็ดีเป็นลูกศิษย์ก็ดี เป็นมนุษย์เนี่ยที่มีจิตวิญญาณแห่งความเป็นมนุษย์เนี่ยให้มีความกตัญญูกตเวที ต่อผู้มีพระคุณทุกๆคน นะ และ ตอบแทนบุญคุณของท่านให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ อย่างพระอาจารย์ก็สำนึกถึงบุญคุณของญาติโยม ก็พยายามที่จะ ตอบแทนท่านด้วย สมุนไพรรักษาโรคบ้างด้วยอาหารบ้างด้วยธรรมะบ้าง ด้วยสิ่งต่างๆที่พอจะช่วยเหลือเกื้อกูลให้พ้นทุกข์กันได้ นะด้วยการประพฤติดีปฏิบัติชอบอย่างนี้เป็นต้น ก็เลย นะ พยายามที่จะทำความดีให้เกิดขึ้น นะเพราะว่าอะไรเพราะว่า พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ว่านิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตาคุณ ความกตัญญูกตเวที เป็นเครื่องหมายของคนดี นะ ถ้าคนใดไม่มีความกตัญญูกตเวที คนนั้นก็ไม่ใช่คนดี เมื่อไม่ใช่คนดีก็เป็นคนชั่ว เมื่อไม่ใช่คนดีก็เป็นคนเลว และคนเลวมันรุ่งเรืองหรือมันเจริญ มันก็ไม่เจริญแต่ถ้าคนดี มันก็เจริญรุ่งเรือง นะ ทุกอย่างถ้าใครมีความกตัญญูกตเวทิตาคุณคนคนนั้นก็มีเครื่องหมายของคนดี เมื่อมีเครื่องหมายของคนดีคนดีก็จะเป็นคนดีอยู่วันยังค่ำ เมื่อเป็นคนดีก็จะสร้างแต่ความดีเมื่อสร้างความดีความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นกับคนดี นะดังนั้นแล้ว พระอาจารย์ก็แสดงพระธรรมเทศนามาพอสมควรในเรื่องของ บุคคลหาได้ยาก2อย่างก็คือบุพการีและกตัญญูกตเวที มาพอสมควรแก่เวลาขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและคุณงามความดีบุญบารมีที่เราท่านทั้งหลายจงเป็นตบะเดชะเป็นพระปัจจัยนำส่งให้เราท่านทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญทั้งทางกายทางใจทั้งทางโลกและทางธรรม ขอให้มีสติปัญญาเป็นเลิศเกิดมาพบพระรัตนตรัยมีสัมมาทิฏฐิปฏิบัติตามคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าไปมีทานศีลภาวนาความกตัญญูกตเวทิตาคุณเป็นต้นตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานโดยทั่วหน้ากันทุกคนทุกท่านเทอญนิพพานปัจจโยโหตุ